เอพันสอง
ดีเอ็น เอ พันสอง
ตัวนี้พันสอง
อ่าโฟมในชุดนี้พันห้าใช่ไหมสองอันรวมกัน
ครับ
ก็เป็นสองพันเจ็ด ซึ่งจะได้ทั้งนี่อ่ะนุ้ยถือโชว์ให้หมด
นี่ครับ อ่ะมา
อ่า
ได้ตัวแถมด้วยตัวนี้จะได้ตัว
มา
นี่
แถมด้วยค่ะ
อ่ะแล้วก็อันนี้
แล้วกระปุก
อ่า มา เขาอยากได้กันแดดด้วย
อ่ะ อ่ะก็นั่นไง
กันแดดก็คือตัวนี้
นั่นไงเธอถือไว้แล้วนี่ไง
อ่ะเอาตัวนี้อ่ะ
อันนี้ไม่ใช่อัน
กันแดดกันแดด
นะแอบสลูท
แอบสูตค่ะตัว
แอบสู
เออ
แดดอ่ะตัวนี้ค่ะ
ทฮะ
นี่เบ็ดเสร็จนี้เท่าไหร่คะ
ก็ประมาณสอง
สองพันเจ็ด
สองพันเจ็ดนี่เห็นไหมเอาให้หมด
พันเจ็ดค่ะ
โทรศัพท์มาสอบถามดีกว่าครับ
ถูกเพราะว่าเราก็เครื่องคิดเลขในหัวเราก็ช้าบ้างอะไรบ้าง
นะ ด้วยแล้วก็จะได้ถามเลยว่าเฮ้ยคุณเหมาะเหมาะกับอะไร
ถูก ใช่ไหมปกติก็เป็นคนสมองค่อนข้างเออใช้ใช้การคำนวณเยอะแล้วแต่วันนี้เออเจอนุ้ยนี่ยอมแพ้เลยนะคะอยากหน้าขาวควรใช้ตัวไหนราคาเท่าไหร่
ฮะ
จากหน้าขาวก็คืออัพโซลูทแล้วก็ ดี เอ็น เอ เซรั่มเลยค่ะเพราะว่าตัวนี้จะทำให้หน้าอมชมพูขึ้นไปเรื่อย
อ่าฮะ
อืม
อ่า
ๆตัวนี้เห็นได้ชัด
พี่ถามคำเดียวได้ไหมมันแรงไหมอ่ะ
ไม่แรงค่ะเพราะว่าแบบที่พี่บอกคือการันตีได้ว่าของเราไม่มีส่วนผสมของยา
อืม
อ่า
ก็คือบริษัทที่ผลิตให้เราก็คือเป็น จี เอ็ม พี เรียบร้อยก็คือ
ฮะ
ไม่ต้องกลัวเลยใช้แล้วก็คือหน้าใสแล้วไม่กลับมาดำตัวนี้การันตีได้ค่ะ
อืม อืม
นี่เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าผิวดำทั้งผิวคล้ำอยู่แล้ว
อ๋อใช่เขาก็เหมือนเจ้าของเองนี่แหละอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ เหมือน
ไม่แต่
เดี๋ยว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 เจ้าของอะไรเจ้าของไม่ดำนะจ๊ะ
คนใช้เนี่ยก็ก็ดำเหมือนกัน
อ๋อดีอุ้ยก็แบบนิดนิดนึง
นี่
เมื่อกี้ให้ดูภาพสมัยก่อนไปแล้วนี่คือปัจจุบันจ้า
นึง อ่า หลังจากที่ใช้ไปแล้ว
ฉันเทียบเลย
อ่าดูเทียบกันในในรูปก็จะเห็นได้ชัดชัดเจน
เออให้เห็นเห็น เนอะโอ้ยอันนั้นเงาเงาเงานี่นะอ่า
อ่า
เห็นไหมดูใสขึ้นเยอะอ่ะแล้วดูอย่างคุณน้องนี่สิ
ใส่หน้าตาสดใสขึ้น
อ๋อหนู
คนใต้ยังยังข่าวได้
อันนี้เห็นได้ชัดเลย
คนใต้ แค่นั้นนุ้ย
สมัยก่อนเนี่ยแทบจะเจอกันแทบจะยกมือกราบเลยนะ
คุณป้า
ทำไมอ่ะ
นึกว่าคุณป้าคุณย่าคุณยาย
ไม่เมื่อก่อนมีเมื่อก่อนมีคนทักก็แบบว่าเฮ้ยแบบเรียนจริงอยู่อะไรเงี้ยแบบศึกษาผู้ใหญ่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อ วาย
วายตาย
อืม
เนอะ
ไม่ใช่ศึกษาผู้ใหญ่อย่างเดียวนะศึกษาผู้เฒ่า
มีลูกด้วย
มีน้องบอกว่าพี่ฝ้ายยิ้มเยอะๆหน่อยแล้วพี่อยากเห็นพี่ฝ้ายยิ้มสวยเอ
ศึกษาผู้เฒ่า
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ เนอะเพราะว่าพี่ฝ้ายต้อง happy สิจากเดิมที่เนี่ยเหมือนลูกฝ้ายเนี่ยเหมือนฝ้ายมีลูกอ่ะเออจนตอนนี้เนี่ยกลายเป็นอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ค่ะหลาน
จากเดินเดินไปสวัสดีครับเจอเจอตอนนี้มาว่าไงน้องสาวอย่างเงี้ยเห็นไหม
สวยขนาดนี้ เออ เออหนุ่มๆอ่ะ
นี่เรื่องจริง
หนุ่มๆเป็นไง
แน่นแน่น
เออ
แน่น
ไม่มีที่เก็บแล้วอะค่ะตรงนี้
อ๋อเดิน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 อ่ะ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 
ว้ายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เดี๋ยวเกิดนี่มีใครอยากจะคุยกับเขาก็โทรมาได้นะเก้าสี่สองสามสามหนึ่งเก้า
มีเบอร์ส่วนตัวข้างล่างด้วยค่ะ
เออ
เอามีเบอร์ส่วนตัวข้างล่างด้วยโทรมาได้เลยนะคะสั่งจองได้คือเพราะฉะนั้นนี่ใครที่มีปัญหาเรื่องหน้าขาวหน้าใสหน้าคล้ำอะไรอย่างนี้ได้หมดตอบโจทย์ของคุณทุกสิ่งอันแต่ จากผิวขาวของคุณจะมาขาวเหมือนคนที่แบบว่าขาวโดยธรรมชาติมันก็ไม่
เป็นไปไม่
ไม่
ได้
ได้เป็นไปไม่ได้
ได้
เนอะใช่ไหม
ค่ะค่อยๆปรับสภาพผิวให้ขาวขึ้นแล้วก็ใสขึ้น
คือมันจะขาวที่สุดเท่าที่คุณจะขาวได้อะว่าแล้วมีสายโทรมาจีบเราหรือเปล่าเนี่ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้
อุ้ยตายผู้ชาย
อุ้ยคุณตั้มอยากคุยกับใครเอ่ย
ยค่ะ
อ๋อผมจะถามเรื่องครีมอะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ฮะ
ถามได้ค่ะ
ว่า
คือผมเป็นคน ทำงานตอนกลางคืนนะครับ
ค่ะ
แล้วเวลาตื่นมาแล้วหน้าจะหมองมากเลยครับ
ฮะ
ค่ะ
คือเหมือนเวล
ผมอยากทราบว่ามันช่วยให้หน้า ให้หน้าแบบสดชื่นได้ไหมครับแบบใสกระจ่างอะไรเงี้ยครับ
คือจะบอกว่าช่วงเวลาที่เขาทำงานดีที่สุดเนี่ยคือหมายถึงว่าร่างกายของเรานะคะคือสี่ทุ่มถึงตีสอง
อ๋อ
อ่ะ
ถ้าเราไม่ได้นอนช่วงนั้นน่ะหน้าเรามันจะเยินเพราะ
ใช่
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยคุณพี่เข้าข่ายนี้เลยต้องใช้อะไรคะ
ใช่
ก็คือหลักๆเลยก็คือต้องใช้ ดี เอ็น เอ เซรั่ม
ดี เอ็น เอ เซรั่ม
อ่าฮะ
ตัวนี้ก็คือว่าหนึ่งความหมองคล้ำแล้วก็ทำให้หน้าเรากระจ่างใสรูขุมขนกระชับการพักผ่อนน้อยนี่ก็เป็นสาเหตุอย่างหนึ่งคือความเครียดนี่ทำให้เราเกิดริ้วรอยได้ง่ายแล้วก็
นี่ ค่ะ อ่า
ใช่
หน้าหมอง
อืม
ใช่
คล้ำ
คือพูดง่ายๆนะ
ดี เอ็นเอ แล้วก็ใช้เนี่ยค่ะคือไม่จำเป็นต้องใช้ตัวนี้นะคะ
ค่ะเพราะว่าคุณพี่ไม่ได้มีฝ้ากระ
ใช้ตัว Absolute อ่าใช่
คุณพี่ใช้ Absolute คู่กับ
หมองคล้
ดี เอ็น เอ ตัว
ใช่
ำใช่
นี้
คือผู้ชายใช้ใช้แค่สองตัวนี้ก็พอแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อ
สำหรับผู้ชายนะคะ
คือคุณพี่เขาไม่ได้นอนใช่ไหมฮะ
คือนอนกลางวันแทน
ไม่ได้นอนหรือเปล่าคะ
นอนกลางวันแทน
ใช่ครับใช่ครับนอน
อ๋
อ๋
กลางวัน
อ
อก็คือ
และปกติคุณพี่เคยใช้ผลิตภัณฑ์อะไรอย่างอื่นหรือเปล่าเอ่ย
ก็ เป็นส่วนส่วนใหญ่จะใช้ครีมของแฟนนะครับ
ใช้ครีมของแฟนคราวนี้เดี๋ยวแฟนจะใช้ครีมของคุณบ้าง
ก็เลยแบบ พอ
อ๋อ
ค่ะ สั่งเลยนะจ๊ะ
สั่งเลยครับพี่
ขอบคุณค่ะคุณตั้มสวัสดีค่ะ
ดื่มน้ำเยอะๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ
แม่ หน้าเป็นฝ้ามานานอยากซื้อครีมรักษาก็เหมือนเดิมตัวนี้นี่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 
นี่ไง นี่ไง
นี่ไงค่ะตัวนี้เลย
Absolute ค่ะ
Absolute
Absolute
ค่ะ
เนี่ยไงฮะ
ต้องทาตัวนี้ก่อนแล้วก็ตามด้วยตัวนี้
แล้วคุณพี่อีกคนนึงเมื่อกี้นี้ เอส เอ็ม เอส มาบอกว่าที่ต้องออกแดดบ่อยๆอายุสี่สิบแล้วสี่สิบมันจะมีปัญหาเรื่องฝ้า
ค่ะ
ใช
เยอะอ่ะ
ใช่
่
อ๋อ
ฝ้ากระ
บางคนไปจี้ยิ่งจี้ยิ่งขึ้นเพราะว่าจี้ปุ๊บเนี่ยผิวมันจะบางลง
แล้วไปเจอแดดอีก
ถูกครับ
ถูกไปเจอแดดอีกดำทั้งหน้าเลยคราวนี้เงาะป่ามาเอง
ใช่ ค่ะต้องกันแดดเท่านั้นค่ะตัวนี้ เอสพีเอฟ
นั่นไง
อ๋อ
หกสิบ
นะก็แนะนำเป็น Absolute
ก็คือใช้คู่กันก็คือว่าใช้คู่กันกับกันแดด
วิธีง่ายๆคือถ้ามีแล้วรักษาด้วย Absolute ก่อน
อ่ะฮะ
อ่า
ใช่ค่ะ
นะฮะ แต่ป้องกันด้วยกันแดด
ใช่
แน่นอนค่ะเพราะตัวนี้เอส
กันแดดมีให้
พี เอฟ หกสิบ
ใช่มีให้เลือกสองเนื้อด้วย
เพราะว่าเพราะว่าต่อให้เราใช้ครีมดีแค่ไหนเงี้ยแต่ว่าเรายังไปเจอแดดเหมือนเดิมมันก็ยังเหมือนเดิม
จริง
แต่เขาชอบไอ้ตรงที่แบบ
ใช่ใช่
จริง
ว่าเหมือนมี
กลิ่นมันหอมมากลูกค้าจะชอบ
เออแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่ง
แล้วก็ทาแล้วก็เนียนไปเลยล่ะค่ะ
โฟมทำไมต้องเป็นองุ่นอ่ะ
ทาอีกทาอีก
อ๋อเพราะมังุ่นจะลดเรื่องริ้วรอยค่ะแล้วก็รอยแผลเป็น
ฮะ
ทำให้หน้าขาวใส
ทำหน้าเด็กด้วย
อืม
อ่าขาวใสขึ้นโฟม
กลิ่นเขาละมุนมากเลยอ่ะ
ละมุนมากผิวสัมผัสก็ละมุน
มัน อ๋อ ถ
แต่วันนี้แอบโกรธเบาๆ
ูก ทำไม
เพราะว่าปลื้มปริ่มในตัวโทนเนอร์ของเขา
แต่ไม่เอามา
แต่เขาไม่เอามา
อ๋อเอาไว้เป็นวันหลังค่ะ
ใช่
อ่า
อ่ายังมีเทป
อ้ำ
ของดี
หลังเพราะว่า
อ่ะมีสายมาอีกแล้ว
มีสายมาอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ คุณเตย
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
สวัสดีค่ะ
ได้ยิน
ค่
ได้ยิน
ครับ สวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะพอดีพอดีเตยอยากจะถามนิดนึงอะค่ะเตยหน้ามันแล้วก็หน้าเป็นฝ้าด้วยอะค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าหน้ามันนะเป็นฝ้าก็คือใช้ตัวรักษาฝ้าแล้วก็ของเราเนี่ยก็คือคือแก้ได้ดีก็คือว่าทาไปปุ๊บเนี่ยแห้งเร็วแล้วค่ะ
ฮะ
จริง
ไม่เหนียวเหนอะหนะใช้ได้ทั้งผิวมันและผิวผสม
ครับ
แล้วมันจะช่วยลดความมันไหมคะ
อืม ช่วยด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องมานั่งแคร์ว่ากลางวันเราจะเหงื่อตก
ใช่
ใช่
เป็นกล้วยทอด
แต่ขอโทษนะคะคือชอบไอ้ตัวที่เป็นแบบว่ามีครีมรองพื้นหรือไม่มีครีมรองพื้นคะ
อ๋อไม่ค่อยได้ใช้เลยค่ะไม่ค่อยได้เป็นคนแต่งหน้าค่ะ
ไม่ไม่ชอบ ไม่ชอบแต่งหน้าถ้าอย่างนั้นก็ใช้เป็นตัวเบาๆอันนี้แหละ
ตัวเบาๆเลยค่ะตัวเบาๆค่ะ
ต้องใช้ตัวนี้ด้วยต้องใช้ตัวนี้คู่ไปด้วยนะคะโฟมนี่มันช่วยลดความเอ่อความมันของหน้าค่ะ
มันไม่เหนอะใช่ไหมคะ
อืม
มันทาแล้วไม่เหนอะ
ถ้าเราเป็นคนหน้ามันเราต้องใช้โฟม นะคะ ตัวนี้ด้วยจะ
อ๋อ
ทาแล้วไม่เหนอะใช่ไหมคะ
ช่วย
อะไรนะคะ
ถ้าเกิดเราใช้แล้วมันน่ำไม่เหนอะใช่ไหมคะ
ไม่เหนอะค่ะไม่เหนียวเหนอะหนาเลยค่ะการันตีได้
ไม่เหนอะค่ะ ซึมเร็วมากเลย
คืออันนี้
ซึมเร็ว
ค่ะ
รับประกันได้เพราะว่า
ซึมแล้วก็คือจะแห้งไปเลยค่ะ
ใช่มันเหมือนแบบจากเนื้อครีมมันจะกลายเป็นเนื้อฝุ่นเลยทันที
เหมือนเป็นแป้ง
ใช่
อ๋อ
อ่า
เลยใช่
เหมือนเป็นแป้งอ่ะคือแทนที่เราจะแบบนึกออกว่ามันเหนียวเหนอะหนะเป็นคราบมัน่เยิ้มอันเนี้ยอันนี้ทาแล้วบอกว่าดี
ใช
อารมณ์เดียวกับตอนที่เข้ารายการแล้วนุ้ยกรี๊ดนะฮะคือแบบว่ารูดไปรูดมาแล้วฮะธรรมดาจับจับได้
มาก อ๋อ อยาก
ทำไม
ดิฉันอยากได้มากเพราะปกติทุกวันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปทำงานเราก็อาจเราก็คือยังไม่แต่งหน้าใช่ไหม
ใช่
ซึ่งฉันก็ต้องลงไปธนาคารฉันก็ลงไปหน้าทั้งหน้ากันแดดหน้ามันเยิ้มแล้วทุกคนก็แบบว่ามีทำไมเธอหน้ามันขนาดนี้จริงๆมันเพราะกันแดดแต่ถ้าใช้อันนี้นี่เนียนปิ๊งเลยนะ
ใช่ ไม่ต้องทาแป้งเลยค่ะ
ใช่
อ๋อเลิศยิ่งกว่านะ
ไม่ต้องทาแป้งค่ะ
แล้วก็
ถ้าถ้าเป็นฝ้าต้องใช้กี่กระปุกอะคะมันถึงจะหายอะคะ
แอบสูตครับ
นี่
นี่ฮะ
อัพสูตค่ะใช้คู่กันนะคะถ้าเป็นฝ้าก็คือทาตัว spot ก่อนแล้วก็ตามด้วยตัวนี้ค่ะ
คุณเตยอายุเท่าไหร่ตอนเนี้ย
สามสิบเอ็ดค่ะ
สามสิบ
อ๋อ
สามสิบ
เอ็ด
สามสิบเอ็ด
เอ็ด
เพราะฉะนั้นยังสบายสบาย
ก็ ใช้ได้เลยค่ะเพราะว่าคือก็เราก็อายุสามสิบ up เหมือนกันก็คือพอใช้ไปมาก็คือสุขภาพหน้านี่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
อ๋อ
ครับ
อ๋ออ่ะขอบคุณนะคะคุณเตย
เรื่องริ้วรอยจุดด่างดำอะไรเงี้ย
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สนใจก็โทรมาสั่งซื้อได้นะตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษเลยค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่รู้ว่า
สวัสดีค่ะ
ยี่สิบ สายเราครบหรือยัง แอบบอกถ้าเกิดสมมติว่าเกินก็ต่อรองเขานิดนึงนะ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 อะไรอย่างงี้เออเผื่อคุณนกเขาจะใจดีนะคะ ซึ่งในช่วงรีรันก็เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ได้เช่นเดียวกันเหมือนเดิมเลย
ใช่
นะอ่ะ เอสเอ็ม
ครับ
เอส มาเป็นสิวรักษาไม่หายควรใช้ตัวไหน
สามไม่หาย
เป็นสิวนี่เหรอคะคือมันยังไงดีคือมันเป็นจากเกิดจากต่อมไขมัน
ฮอร์โมน
ฮอร์โมน
อ่าใช่
ฮะ
อืม
ฮอร์โมนต่อมไขมันคือตัวนี้ก็คือว่าถ้าเราล้างหน้าสะอาด
อืม
ก็คือจะทำให้สุขภาพหน้าเราดีก็คือใช้ตัว ดี เอ็น เอ เซรั่มได้
อ๋อ
คือพูดง่ายๆ
แล้วก็ตาม แล้วก็ตามด้วยอับสูตพอแต่ไม่ต้องจำเป็นต้องมาใช้ spot ตัวนี้
คือเราถ้าไม่อยากเป็นสิวเราบำรุงให้แข็งแรงก่อน
ค่ะ ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
บำรุงให้มันไม่มีไขมันอุดตัน
ค่ะ ถูกค่ะ
หลังจากนั้นมามันก็จะหายไปแล้วผิวเราก็จะแข็งแรงเอง
แอนล้างหน้าให้สะอาดด้วยเพราะสิว
ถูก
ถูกต้องค่ะ
มาจากการเกิดจากการหมักหมมของสิ่งสกปรก
ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดสมมติว่ายังบอกว่าหนูพี่ไม่รู้ว่าหนูอายุเท่าไหร่เป็นวัยรุ่นที่มันขึ้นตามฮอร์โมนอย่างเงี้ย
อืม
มันก็อาจจะมีแต่เราก็สามารถบำรุงไว้